นายนิวัฒน์รุ่งสาครเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 ที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงตรากตรำพระวรกายในการทรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยทรงมีพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลตลอดจนพระอัจฉริยภาพและพระวิริยะอุตสาหะในการทรงทุ่มเทงานให้กับการประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนาจนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมายนานับประการซึ่งรวมถึงโครงการฝนหลวง อันก่อให้เกิดประโยชน์คุณูปการอเนกอนันต์แก่ปวงชนชาวไทยและนานาประเทศ